มาครับพี่น้อง มื้อนี้กับเมนูตื่นสายนะครับ ผมมีอบกบนะ กบนะครับ พอดีน้องมันไปหามา ก็เลยสิมาผัดกะเพรายามเช้าให้เบิ่งเนาะ กะเพราของผมเผ็ดเผ็ด เชื่อผมนี่เผ็ดหลายนะครับ เดี๋ยวเฮาไปจัดการผัดกะเพรากันเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ จากการเปิดเตาแก๊ส อ้าว ลืมครับ ลืมเปิดแก๊สครับ เนาะ อ่ะ โอเค ได้ละนะครับ ไฟก็ควรจะเป็นไฟ ตอนแรกก็กลางๆ ก่อนนะครับ ออกอ่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพื่อจะบ่ให้พริกแกงเฮาเนี่ย มันไหม้นะครับ พริกแกงผมมีแค่พริกกับกระเทียมครับ กระเทียมเบิดครับมื้อนี้ ก็เลยได้ใส่แค่หัวเดียวประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยเห็นพริกหลายๆ นะครับ เดี๋ยวเฮามาผัดกันต่อเลยนะครับ กบผมก็ผัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สับไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เครื่องปรุงเตรียมเบิดแล้วนะครับ เราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนเนาะ พอกระทะแห้งครับ จัดไปเลยครับ น้ำมันครับ บ่ต้องหลายครับ หลายๆ มันจะเปลืองครับ มันเปลือง <laughs> ผมสิมีน้ำไว้หน่อยนึงนะครับ เพราะผมจะผัดแห้งนะครับ ผมบ่ชอบผัดมีน้ำครับ มันร้อนแล้ว เราก็เริ่มเอาพริกแกงเราลงนะครับ พริกแกงนี่สูตรผมนี่สิจามไปสามบ้านนะครับ จามไปสามบ้าน เนื่องจากว่าผมใส่พริกแห้ง แล้วก็เมื่อมันได้ที่สิใหม่ๆ นิดนึงนะครับ เราก็สิเอาน้ำลงนะครับ เพื่อให้เจ้าของบ้านเขาจามแห้งขึ้น ผมนี่แหละครับจาม เห็นบ่ครับ โอเค ใส่กบเขาลงไปนะครับ ผัดจักหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้มันแตกออกจากกัน เนื่องจากว่าผมสับบ่ค่อยละเอียดปานใดนะครับ ให้เนื้อกบมันแตกจากกันนิดนึง สิ่งแรกเลยนะครับ ผงนัว ผงนัวขาดบ่ได้ ส่ำนี้ก็พอแล้วครับ อย่าหลายนะครับ มันสิแซ่บนะครับ น้ำตาลครับ ผมก็บ่ชอบหลายคือกัน เอาแค่พอหวานปะแล่มปะแล่มนิดเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าใส่หลายมันสิหวานแฮง เอาคืน ผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็เป็นนี่เลย ซีอิ๊วขาวครับ ที่จริงผมบ่ใส่เด้อ มันมีก็เลยใส่ครับ <laughs> นี่สิขาดบ่ได้คือนี่ครับ ซอสหอยครับผม ปลาอิหยังกะบ่ฮู้นะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ครับ ให้มันเข้ากันเนาะนะครับ แม่บ้านกินบ่เป็นนะครับ แต่ก่อนครับ ซุมื้อนี้อยากกินครับ นะ เป็น โอ้ อย่างแซ่บนะครับบัดนี้ เดี๋ยวผมขอใส่นี่ อีกจักหน่อยหนึ่งครับ เนื่องจากว่าต้องให้มันเข้มๆ นิดนึงนะครับผม ชอบแห้งๆ นะครับ เห็นว่าผมใส่น้ำเทื่อเดียวนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ นี่ก็ปล่อยให้มันแห้งเลย มือชิมเบิ่งครับ มือชิมเบิ่งเมื่อกี้ มันบ่ค่อยถึงปานใดครับ อันนี้กระปุกเกลือเด้อ กระปุกเกลือ กระปุกเกลือ เกลือใส่หน่อยนึง มันเค็มยากครับ มันสิเปลืองเครื่องปรุง นะ ผมปล่อยมันแห้งแล้ว อยากให้มันเผ็ดแห้งนี่ครับ เผ็ดแห้งเลย พริกกะทางบ้านนี่แหละครับนี่ ทางหม่องล้างจานครับ มันขึ้นเอง นี่กะเพรานะครับ กะเพราป่า สงสัยสิได้ปลูกไว้อีกนะครับ กะเพราป่าเนี่ย มันดีเหลือเกิน นะครับ สีสัน สุดยอดเนาะครับ บาดนี้ กะเพราสุดท้ายนะครับ ผมมักแห้งๆ นะครับ อิหยังผมก็สิปล่อยมันแห้งไว้นะครับ เอาใส่น้ำจากกะเพรามาใส่เลย มันถึงมีน้ำครับผม ผมก็เลยเฮ็ดกะเพราให้มันแห้งๆ ไว้ ใส่แห้งเลยครับมัน จริงๆ ส่ำนี้ก็ได้แล้วครับ กะเพราเดี๋ยวมันจะเหี่ยวลงเองครับผม อ๋อ กิน เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ที่กินได้แล้วครับ อ่ะ เสร็จครับพี่น้อง บาดนี้ เป็นจั่งใดครับ เมนูผัดกะเพราผม เจอกันเมนูหน้าครับผม